มึงรู้ทุกอย่างทุกตอนขนาดเนี้ยทำไมมึงปล่อยให้ลูกมึงตายอีสัตว์ ทำไมมึงปล่อยให้ลูกมึงตายมึงทำไมไม่ไปเอาน้องกลับมาบ้าน มึงรู้ว่าน้องยังไม่ตายตอนนั้น ต่อให้มึงรู้เห็นจะมากจะน้อยนะมันก็หมายถึงมึงรู้ไง แล้วแม่ซึ่งเป็นคนแบบมึงเนี่ย ทำไมมึงปล่อยให้ลูกคนเล็กมึงตาย แล้วทำไมมึงปล่อยให้ลูกคนโตของมึงอ่ะโดนข่มขืน
แบบนี้ให้เรียกว่า ตำหัวพ่อเหรอ
แล้วทำไมมึงปล่อยให้ลูกคนโตของมึงอ่ะโดนข่มขืน
วันวันเห็นนั่งขอขอบคุณใหญ่จริงไอ้หน้าหมี
ไป
รายได้มึงเยอะกว่ารัฐมนตรี
วันนี้พี่พี่บอกเลยนะสองสามวันที่ผ่านมานี้อีเหี้ยนี่แม่งดิ้นหนักมากเลย แล้วเช้านี้นะครับแทนที่จะเป็นเช้าที่ดีครับ เอาช่องลูกมาไลฟ์สด
ไอ้หารา
ด่าเพื่อนร่วมทางครับหาว่าเขาขับรถช้าโอ้ยอีสัตว์ อีส้นตีน
ไอ้หารา
คดีลูกมึงนี่กินภาษีประชาชนเนี่ย
ไม่อยากจะออก
มันก็พอแรงแล้ว แล้วอีกอย่างกูจะไปแจ้งความทำไม เพราะมึงเพิ่งมาเล่าให้กูฟัง
แต่กูตีมึงไม่ดังวะไอ้บักพา
ตอนที่ หมายจบ จรออกแล้ว นะ
ได้แมงได้เห็บหมา
แล้วอีกอย่างมึงเป็นคนเล่าให้กูฟังเอง นะ
หมาสองตัวให้กระรวกมา
มึงเรียบเรียง เป็นลำดับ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 เกี่ยวกับลูกของมึง
ไอ้หา
แล้วตอนนี้มึงร้อนตัวทำไมทีเนี้ยกูแค่เล่าตามที่มึงเล่าให้กูฟัง ในการที่มึงเล่าให้กูฟังเนี่ย มึงก็เล่าหลังจากหมายจบบอกแล้วไง แต่ในสิ่งที่มึงเล่าให้กูฟังเนี่ยมันทำให้กูอดคิดไม่ได้ว่ามึงรู้ทุกอย่างทุกตอนขนาดเนี้ยทำไมมึงปล่อยให้ลูกมึงตายอีสัตว์
นั่งใส่ร้ายคนเรื่อยไปแม้แต่พระแม้แต่เจ้าแต่ตัวมึงไม่
ทำไมมึงปล่อยให้ลูกมึงตายมึงทำไมไม่ไปเอาน้องกลับมาบ้านมึงรู้ว่าน้องยังไม่ตายตอนนั้น ต่อให้มึงรู้เห็นจะมากจะน้อยเนี่ยมันก็หมายถึงมึงรู้ไง แล้วในสิ่งที่ มึงออกมาบอกว่า ถ้ากูไม่ไปแจ้งความว่าว่ามึงรู้เห็นเป็นใจ
สิ่งที่กูทำให้ไป
กูจะหมา
สิ่งที่จริงใจแต่
กูถามก่อน
มองข้ามไป
พฤติกรรมของมึงแบบเนี้ย กูเรียกมึงว่าอีแม่หมาได้ไหม อืม แล้วกูจะบอกในอีกเรื่องนึงนะ มึงบอกว่าไงนะมึงบอกว่ากูนี่หมาทั้งพ่อทั้งแม่แต่พ่อแต่แม่กูว่าเป็นหมา แล้วแม่ซึ่งเป็นคนแบบมึงเนี่ย ทำไมมึงปล่อยให้ลูกคนเล็กมึงตาย แล้วทำไมมึงปล่อยให้ลูกคนโตของมึงอะโดนข่มขืน นี่ขอพูดเลยคำนี้ถ้าเกิดว่ากูพูดผิดมึงแย้งมาได้เลยแดกน้ำสาบานเลยมึงเป็นคนพูดเองว่าลูกคนโตของมึงอายุสิบเอ็ดขวบตอนนั้นโดนข่มขืนโดนกระทำแล้วมึงทำไมปล่อยให้ลูกมึงโดนข่มขืนกูถามก่อนเนี่ยเด็กคนโตเนี่ย
ไอ้บักภาค
นี่
ไอ้หาราก
มึงปล่อยให้ลูกคนเล็กตุย แล้วลูกคนโตตอนเรียนอยู่ป ห้า
จากสติปัญญา
มึงปล่อยให้ลูกมึงโดนข่มขืนได้ยังไงโดนกระทำได้ยังไงมึงทำไมไม่ไปแจ้งตำรวจอีสัตว์
อย่ามากลาง
ถามกูว่ามึงสิ ถ้าว่าไม่จริงมึงเหยียบปากกูได้เลย นะมึงอย่าให้กูได้พูด น้องลูกสาวคนโตของมึงโดนกระทำมึงปล่อยให้ลูกมึงโดนข่มขืนได้ยังไงอีสัตว์ ถ้ากูพูดไม่จริงให้ผัวมึงออกมาแย้งเลยนะ ให้อดีตสามีมึงออกมาแย้งกูได้ แล้วมีอีกหลายเรื่องที่กูจะแหกมึงกูบอกเลย อันนี้กูเรียกมึงแม่หมาได้ไหมเนี่ยสอนให้ลูกเป็นขอทาน วันเกิดออกมาปักบัญชี โพสต์ปักบัญชีอีดอก ผมไม่โทษเด็กครับแต่ผมโทษแม่มันเนี่ยมึงบอกว่าถ้ากูไม่ไปแจ้งความว่ามึงรู้เห็นเป็นใจกับลูกมึงตุยกูคือหมาแล้วมึงลามปามไปถึงพ่อแม่กูว่า พ่อแม่มึงก็หมา การกระทำของมึงแบบนี้นะอีส้นตีน นี่กูเรียกว่ามึงเป็นแม่หมาได้ไหมอาการแบบมึงพฤติกรรมแบบมึงนี่แหละเขาเรียกว่าหมา
บักพากอีหลี
มึงปล่อยให้ลูกสาวคนโตของมึงตอนอายุสิบเอ็ดขวบมึงเล่าให้เมียกูฟังใช่ไหม แล้วกูถามหน่อยว่า มึงปล่อยให้ลูกมึงโดนกระทำได้ยังไง มึงทำไมไม่ไปแจ้งตำรวจ อืมแย้งกูมาสิว่าไม่ใช่ความจริง อีเหี้ย บอกว่าตัวเองเป็นแม่ดีเด่นปล่อยให้ลูกคนเล็กตุยปล่อยให้ลูกคนโตโดนผู้ชายข่มขืนมึงก็เห็นมึงก็รู้มึงทำไมไม่ไปแจ้งความ
ความอัปรีของคนคนที่มอง
พี่พี่ดูเอานะครับว่าอีเหี้ยนี่เป็นแม่หมาหรือเปล่าครับ
ราชาสมองไร้ซึ่งความดีอัปรี
มีครับพี่สวิตาครับผมกล้าพูดเลยเรื่องนี้ไม่มีการใส่ร้ายป้ายสีครับ มึงเล่าให้กูฟัง มึงเล่าให้เมียกูฟัง ว่าคนโตมึงโดนข่มขืนแล้วมึงทำไมไม่ไปแจ้งความ
รายได้มึงเยอะกว่า
เนี่ยมึงดูแลลูกภาษาอะไรอ่ะ
สึกบอกไม่มี
เออ
ไอ้บักผ้า
นี่ถ้าพ่อแม่กูหมานี่มึงก็ชาติหมาอะไรอีชาติชั่ว
ไอ้บักผ้า
ยังไงตอนนี้ครับบ้านก็ยังไม่เสร็จครับสร้างบ้านไปขอทานไปครับ โครงการสร้างบ้านขอทานให้ลูกคนโตครับ
ไอ้ฮาร่า
เช้านี้ดิ้นอีกแล้วครับ เมื่อคืนก็ดิ้นครับ
จะออกมาด่า
เมื่อวานผมไม่ว่างผมขายของ เออวันนี้ผมผมก็เลยตื่นมาฟังนิดนึงก็ฟังไปผมก็ขำไปโอ้ยอีนี่อาการหนักแล้ว เดี๋ยวกูจะตอบมึงให้นะมึงบอกว่าอะไร อีนี่เริ่มประท้วงเจ้าหน้าที่แล้วครับ นะกูส่งไลฟ์สดมึงให้เจ้าหน้าที่ดูเนี่ยออกมาประท้วงเจ้าหน้าที่นะครับนี่นะครับ ถ้าเกิดว่าทางเจ้าหน้าที่หรือว่าใครก็แล้วแต่ที่เอาไมโครเข้ามานะคะ แม่ก็จะถามก็เหมือนกันว่าเขาไม่ผิดเหรอคะแล้วของแม่ทำไมแม่ผิดโอ้ยอีควาย เจ้าหน้าที่ป่าไม้เขาเอาไมโครเข้าไปเขาไม่ผิด แล้วเอาไมโครเข้าไปไม่ใช่ว่าเขาเอาไปขุดสระมันมึงอีดอกเขามีสิทธิ์ที่จะเอาเครื่องจักรเข้าไปได้ถ้าเป็นการ กระทำเกี่ยวกับคืนป่าไม้หรือไป ทำนุบำรุงที่ดินหรือคืนสภาพเดิมให้กับป่าไม้ เขามีสิทธิ์แต่ไอสิ่งที่มึงผิดนั่นน่ะมึงเอาไปขุดสระมึงเอาไปทำประโยชน์มึงเข้าใจไหมมึงขุดสระเพื่อเลี้ยงปลาอีดอก อีเหี้ยนี่มันควายจริงๆโง่จริงๆอาการหนักแล้วครับอีเหี้ยเดี๋ยวอีกไม่นานก็เล่นขี้ตัวเองครับ
สิ่งที่กูบอกมึงไปสิ่ง
กูขอท้ามึงกลับนะ ถ้ามึงไม่มาชี้พิกัดแปลงนะกูเรียกมึงหมานะ มึงมานะ แม่งสอนลูกให้เป็นขอทาน ถ้ามาเกิดแม่งปักบัญชี
ไอ้ฮาร่า
อันนี้เก็ตนะกูตอบมึง กูว่ากูตอบมึงได้ตรงแล้วนะ
ไอ้ฮาร่า ไอ้บัก
แล้วมึงบอกว่าไง สิ้นเดือนนี้
เรื่องคดีกู
ใครไม่มีสิทธิ์
ผิดแต่เรื่องดัน
อะไรมันมันมันบอกว่าไงนะสิ้นเดือนนี้
สร้างบ้านตั้งนานแม่งก็ยังไม่เสร็จ
ใครไม่มีสิทธิ์ก็ไม่ต้องเข้ามานะคะเออใครไม่มีสิทธิ์ห้ามเข้า กูถามก่อนว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ป่าสงวน กูทำไมจะไม่มีสิทธิ์เข้าไป ฮะ กูไปกับเจ้าหน้าที่กูไม่ได้เข้าไปทำประโยชน์เหมือนมึงอีสัตว์ มึงห้ามใครกูจะไปเลยเดี๋ยวกูจะไปกูจะไปให้มึงเห็นเลยอีสัตว์ มึงมานะ กูจะไปเหยียบกูจะไปเหยียบกูจะไปชี้แปลงเองด้วย นะกูจะไปชี้พิกัดเองกูบอกเลย แล้วกูท้ายมึงมาด้วยมึงไม่มากูเรียกมึงอีชาติหมาเลยกูบอกเลย <laughs> หัวร้อนตอนนี้ครับท่านทนายด้วยครับ ไอ้ทนายก็ออกมาบูลลี่ผมครับ บูลลี่บูลลี่บ่อยๆนะครับท่านทนายครับผมดูคลิปท่านตลอดนะครับจะคิดว่าผมร้องเรียนท่านไม่ได้นะครับมันเป็นในเรื่องของเกี่ยวกับพฤติกรรมของทนายนะครับ อย่าคิดว่าอย่าคิดว่าประชาชนจะร้องมารยาททนายไม่ได้นะครับไปศึกษากฎหมายใหม่ครับท่านทนายครับ ออกมาบูลลี่ออกมาล้อเลียนออกมาด่าผู้หญิงออกมาล้อเลียนคนที่เป็นตุ๊ดเป็นแถวนี่แหละครับผู้รู้กฎหมายเขาทำแบบนี้ครับไม่มีครับเกิดมาชาติเดียวผมเพิ่งเคยเจอทนายหัวโล้นนี่แหละครับ แล้วขอแนะนำท่านทนายนะครับอย่าเข้าไปในวัดนะครับเดี๋ยวญาติโยมก็จะเข้าใจว่าหัวท่านเป็นลูกนิมิตนะครับ <laughs> แล้วจะไปใกล้สนามกีฬานะครับเดี๋ยวเขาจะเอาไปเตะนะครับเขาจะคิดว่าท่านหัวท่านเป็นลูกฟุตบอลนะครับ แล้วจะมาแถวบ้านผมนะครับ อย่ามาแถวบ้านผมนะครับท่านทนายครับเดี๋ยวดวงอาทิตย์มันจะมีสองดวงครับ อากาศมันจะร้อนครับเย็นก็ร้อนนะครับ <laughs> รู้สึกยังไงครับท่านทนาย นี่ผมยอมรับว่าผมบูลลี่ท่านครับ โอ้ยบูลลี่อีบูมหยุดหลัดดัดหลัดทีนี้โอ้ยโอดครวญทีนี้ครับทนายความก็โอ้ยฝากไปถึงฝากไปถึงเอา อดีตสามีอดีตสามีของอีกาดำลูกของผมนะครับเออฝากไปถึงนะครับพี่น้องฝากไปถึงสามีอดีตสามีนะออกมาปกป้องทำไมไม่ออกมาปกป้องลูกอ่ะเออทำไมไม่ออกมาปกป้องลูกเออทำอะไรอยู่อ่ะเอา
ที่บางคน
เอาที่ตีกันมิติสู่ โอ้ยตาย ท่านทนายครับลูกความท่านบูลลี่ลูกผมก่อนครับ
นี่ให้เรียกว่า
ลูกความท่านบูลลี่ลูกผมก่อนครับเมื่อวานก็บอกว่าพ่อแม่ผมเป็นหมาครับ
วันวันเห็นนั่งขอ ไอ้หน้าหมี